สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนที่ติดตามกับช่องเงินทองนะครับวันนี้มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับดูไว้นะครับก่อนการเก็บสะสมเราก็ต้องหาข้อมูลกันก่อนนะครับว่าแต่ละเหรียญนั้นมีจำนวนมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็มีการซื้อขายกันหรือยังและเหรียญแบบไหนที่จะมีราคานะครับทางช่องเงินทองของเรานั้นก็จะนำข้อมูลมาฝากนะครับดูคลิปของเราให้จบคลิปนะครับดูไปแบบช้าๆนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับข้อมูลจะได้ไม่ตกหล่นนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับวันนี้ได้นำเหรียญนะครับเป็นเหรียญชนิดราคา10 บาทโลหะ2สีนะครับแบบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับนับวันนั้นก็ยิ่งจะลดน้อยถอยลงนะครับสำหรับเหรียญ ของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับไม่ว่าจะเป็นพศไหนนะครับพบเจอก็เก็บไว้ได้เลยนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหมดไปจากระบบแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นเหรียญเก่าสักนิดนึงนะครับเป็นเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9เป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปพ่อหลวงด้านหลังนั้นก็จะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณนั่นเองนะครับเป็นเหรียญชนิดราคา10 บาทแบบหมุนเวียนนะครับปีนี้ที่แนะนำมาแนะนำก็คือเป็นปีพศ 2535 นะครับถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ บอกได้เลยว่าอนาคตข้างหน้านั้นดีแน่นอนถ้าเก็บไว้นะครับกับเหรียญ10 บาทโลหะ2สีนี้นะครับปี 35 นั้นถ้าบอกว่าอยู่ในอันดับไหมก็ถือว่าไม่ได้ติดอันดับท็อป 10 แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าจำนวนการผลิตก็ถือว่าไม่เยอะเช่นกันนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตนะครับปี 35 นั้นมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญเช่นนั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับณปัจจุบันนี้ผ่านการใช้งานมาก็หลายปีแล้วนะครับระบบนั้น เหรียญเก่าก็จะนำไปผลิตเป็นเหรียญใหม่ออกมาก็จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10แล้วนะครับรับรองว่าไม่เหลือเท่าเดิมแน่นอนนะครับ13 ล้านเหรียญนั้นถือว่าไม่มากนะครับณปัจจุบันนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไม่มากแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นนะครับถ้าราคานะครับตามท้องตลาดนะครับหรือในการซื้อขายออนไลน์นะครับในเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์กันนั้นก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ120 บาทอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญ UNC นะครับ120 บาทถึง125 บาทนี้เป็นเหรียญ UNC นะครับเหรียญที่ว่าผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับถ้าเหรียญที่สึกหรออย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับ บางทีก็อาจจะอยู่ที่15 บาท20 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นที่เหรียญที่ผ่านการใช้งานสึกหรอแบบที่อยู่ในมือผมนี้นะครับก็ถือว่ายังไม่แพงนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับเพราะว่าบางคนที่เขาไม่มีเขาอยากเก็บสะสมก็อาจจะให้ราคาเราสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่ายังหาได้ในระบบไหมก็ยังพบเจอได้ในระบบนะครับแต่ว่าก็จะมี การสึกหรอนั้นพอสมควรนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายแล้วก็สภาพเหรียญอย่างที่บอกนะครับว่าการซื้อขายนั้นคนซื้อคนขายเยอะพอจะซื้อจะขายกันเท่าไหร่นะครับแต่บอกได้เลยว่าเหรียญปี 35 นั้นก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมกับเหรียญที่ได้ราคา10 บาทโลหะ2สีนะครับ นี่นะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC นั้นซื้อขายทางออนไลน์นั้นมีอยู่ที่125 บาทนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอะไรประมาณนั้นนะครับนี่นะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทหมุนเวียนนะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 แบบหมุนเวียนนะครับปี 35 นะครับพบเจอก็เก็บไว้ได้นะครับเก็บสะสมไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้นหมดไปจากระบบแน่นอนนะครับกับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็นพศอะไรไม่ว่าจะเป็นชนิดราคากี่บาทนะครับ รับรองว่าในอนาคตข้างหน้าหายากแน่นอนนะครับก็ฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ชอบเก็บสะสมเหรียญนะครับพบเจอในระบบก็เก็บไว้ได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับแต่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่จะมีราคาก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับถ้าเป็นเหรียญ10 บาทหมุนเวียนอย่างนี้นะครับด้านหน้ากับด้านหลังก็จะสลับกันขึ้นลงอย่างนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับแต่เมื่อใดก็ช่างถ้าด้านหน้ากับด้านหลังขึ้นทางเดียวกันนะครับ ก็จะมีราคาหรือว่าเหรียญเฉียงเหรียญเอียงนะครับก็จะมีราคาแน่นอนนะครับเพิ่มขึ้นจากหน้าเหรียญแน่นอนนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับก็ฝากไว้ก่อนใช้จ่ายก็แนะนำให้ตรวจดูดีๆก่อนใช้นะครับเผื่อว่าจะเจออาจเหรียญที่หายากหรือเหรียญที่ผลิตน้อยนะครับหลายๆพศก็จะมีราคาที่เพิ่มขึ้นจากหน้าเหรียญนะครับคลิปนี้ก็แนะนำมาฝากไว้อีก1ปีพศนะครับก็คือเหรียญ10 บาท ปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ จะได้มีข้อมูลนะครับในการเก็บสะสมมาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม